สวัสดีครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน ไม่ได้ลงคลิปใน YouTube เลยนะครับ วันนี้ก็จะกลับมาอัปเดตนะครับ อัปเดตในเรื่องของการสร้างอาคาร หลังใหม่นะครับ ซึ่งเป็นอาคารพลศึกษา หรือที่เรารู้จักในนามของโรงยิมเนเซียมนั่นเองนะครับ วันนี้ จากภาพที่เราเห็นก็คือการนำรถเครนนะครับ มายกโครงเหล็กหลังคา ขึ้นประกอบบนตัวอาคาร นะครับ ก็ก้าวหน้าเข้าไป หลายเปอร์เซ็นต์ละนะครับ ตอนนี้ จากภาพที่เราเห็นนะครับ จะสังเกตได้ว่า ทางผู้อำนวยการของเราเนี่ย ครับ ยอมที่จะ ลงทุนตรงนี้เพื่อให้เด็กๆได้มี พื้นที่เล่นเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ สนับสนุนในเรื่องของการออกกำลังกาย ควบคู่ไปกับการเรียนรู้นะครับ ในด้านวิชาการ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนของเรานะครับ ที่ ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและได้พัฒนาอยู่เป็นประจำทุกๆปีนะครับ เพื่อให้ น้องๆนะครับ นักเรียนของเรา ได้มีที่ ได้ออกกำลังกายกันนะครับ อันนี้เป็น โรงยิมที่3นะครับ โรงยิมที่3 อาคารพลศึกษาหลังที่3ละนะครับ ที่ เรา ได้ก่อสร้างขึ้นมานะครับ สิ่งที่นักเรียนเห็นตอนนี้หรือพวกเราทุกคนหรือทุกท่านได้เห็นตอนนี้นะครับ ก็เป็นการ ยกโครงหลังคาขึ้นนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ คิดว่าคงจะทันในช่วงของ กีฬาสีปลายปีนี้นะครับ คงได้ใช้งานกัน อย่างเต็มที่นะครับ ตอนนี้ก็ทางช่างเขาก็พยายามเร่งให้มันเสร็จไวขึ้น จากภาพที่เราเห็นนะครับ ก็ลองชมบรรยากาศกันไปนะครับ แล้วยังไง ถ้า มีความคืบหน้าในเรื่องของการก่อสร้างเพิ่มขึ้นยังไงอีก ก็จะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง หรือถ้ามีกิจกรรมดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรงเรียนนะครับ ก็จะนำมาลงให้ ทุกท่านได้ชมได้เห็นในความก้าวหน้านะครับของโรงเรียนของเรา แล้วเราพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ